แกความสัมพันธ์ใน Gel Boys ทำไมรักแบบกักๆเนี่ยถึงเจ็บกว่าอกหักจริง นี่ก็ไปอ่านวิจัยมาเขาบอกว่ามันสามารถส่งผลต่อ mental health ในระยะยาวได้เลยรูปแบบความสัมพันธ์แบบกักกันไปกักกันมา เขาบอกว่ายุคนี้ Gen Z กำลังฮิตมากจริงเปล่าไม่รู้ มันก็อาจจะคล้ายๆคนคุย แต่ว่าไม่มีการเลื่อนขั้น เราไม่สามารถคาดหวังอะไรไปมากกว่านั้นได้ วิจัยเขาก็บอกว่าอาจจะเกิดจาก process ของการเติบโตในช่วงวัยรุ่น เริ่มจาก identity exploration ก็คือเหมือนเป็นยุคของการค้นหาตัวตนของวัยรุ่นนึกออกปะแบบเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร ต่อด้วย self focus โฟกัสที่ตัวเองแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเราเป็นคนแบบไหนพอมันมาอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์นะก็เลยอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่กล้าฟันธงกับคนนี้เพราะเราไม่รู้ว่าเราตัดสินใจถูกไหมให้ความสัมพันธ์ในหลาย ๆ คู่เนี่ยอาจจะแบบไม่มีการตกลงปรงใจที่เขาชอบเรียกกันว่า situationship เนาะความสัมพันธ์แบบ status no status ไม่มีชื่อเรียกนะ อีกแง่มุมที่น่าสนใจคือเขาพูดถึง social media หรือ dating app ต่าง ๆ เนี่ยมันมีผลจริง ๆ นะ มันง่ายขึ้นนะเนาะตัวเลือกมันเยอะขึ้น มันทำให้สิ่งที่เรียกว่า prospect paradox คือยิ่ง choice เยอะยิ่งไม่อยากผูกมัด ยิ่งไม่อยากเลือกอะไรเลย เพราะว่ากลัวว่าถ้าเราเลือกไปปุ๊บเนี่ยเราจะสูญเสีย choice ที่อาจจะดีกว่าในอนาคตวิจัยเขาบอกว่ามันส่งผลกับ mental health ในระยะยาว ถ้าใครดูซีรีส์ Gel Boys ก็จะรู้เลยว่าแบบเฮ้ยความสัมพันธ์มันขึ้นขึ้นลงลงมากฉันที่เป็นคนดูซีรีส์ก็คือแบบ feeling เหมือนเล่นรถไฟเหาะทุกคนนึกออกปะเพราะว่าถ้าดีใจก็คือดีใจสุดฟินสุด แต่ตอนดิ่งดิ่ง fail หรือว่า depress มันก็ไปสุดเหมือนกันทีนี้อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกสับสนหรือว่า insecure เนาะและสิ่งนี้จะไปกระตุ้นความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ก็คือการรู้สึกได้รับความปลอดภัย และการมีความผูกพันที่มั่นคง ความแย่คือเมื่อมีคนหนึ่งอ่ะรู้สึกเกินไปกว่านั้นแล้ว อีกคนยังเหมือนเดิมหรือว่าอาจจะแบบ ghosting หายไปเลยอะไรเงี้ยสิ่งนี้สามารถมีผลต่อ self esteem เราได้ก็คือรู้สึกไม่มีความมั่นใจในตัวเอง self esteem เนี่ยต่ำลง หรือบางคนเนี่ยอาจจะส่งผลกับการมีความสัมพันธ์ในรักครั้งใหม่เกิด trust issue ตามมาบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นไม่กล้ามีความรักอีกเลย ในระยะยาวนะคะเขาก็บอกว่าส่งผลกับ mental health ของเราด้วยนะก็ anxiety ความกังวลเนาะ depression การซึมเศร้า หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นความเครียดในชีวิตแบบ stress ระยะยาวได้นะที่กำลังมีความสัมพันธ์รูปแบบนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องระวังใจตัวเองให้ดีๆนะ ไม่อยากให้แบบมีปัญหาเรื่อง mental health อะไรจากเรื่องของความรักเนาะใครเคยมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยคอมเมนต์บอกหน่อยว่าจบยังไงอยากรู้มาก